สำหรับเรื่องราวของ Forex 3D มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีคู่จิ้นใช่ไหมหนุ่มแบบที่แบบซีรีส์วาย
คู่จิ้นสายวาย
คู่จิ้นสายวายมีรู้สึกเหมือนกับว่าเขาบอกว่าอาจจะเอี่ยวกับ Forex 3D หรือเปล่า
ค่ะ
ทีนี้ค่ะล่าสุดทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ก็เลยออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้ ก็มีการโพสต์คลิปนะคะของคุณไบรท์วชิรวิทย์นะ แล้วก็คุณอภิรักษ์นะคะที่เป็น CEO ของ Forex 3D ว่าแบบเอ้ยเคยรู้จักกัน
มีดูสนิทสนมกันพอสมควรแหละ
ใช่ ซึ่งเป็นฉากที่กำลังนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับคุณไบรท์แล้วก็คุณอภิรักษ์ด้วยกัน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูด้วยนะว่าเป็นฉากที่ตอนร้องเพลงเป็นอย่างไร
อืม
เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันค่ะ
ทั้ง ถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอกับฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ ฟังรู้เรื่องไหมว่าเพลงอะไร
ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเสียงคุณไบรท์นี่ดีเหลือเกิน
อ่า ค่ะ
ลองอีกรอบหนึ่งค่ะ
ความทรงจำ ในถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอกับฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญ
โอ้โหเรียกได้ว่าเพลงก็เพราะนะแต่เดี๋ยวนะโฟกัสไปที่หน้าของคุณไบรท์กับคุณอภิรักษ์นิดนึงคือทำไมโอ้โห so young ขนาดนี้ยังเด็กอยู่เลย
คลิปนี้มันตั้งแต่ปี 2014
โอ้โหนานมากแล้ว
ใช่ ซึ่งเมื่อคลิปนี้ถูกเปิดเผยออกมาค่ะ ทางเพจนะเขาเลยออกมาอธิบายคลิปนี้เลยบอกว่าวิดีโอนี้เนี่ยมันโพสต์ตั้งแต่ปี 2014 อย่างที่บอกไป พอดีว่ามันเป็นช่วงที่มีการเริ่มเทรด Forex ในช่วงปลายปี 2014 และมาระดมทุนตั้งบริษัท Forex 3D ในปี 2015 ไบรท์เนี่ยจะอยู่ในเฟรมกับ CEO ตั้งแต่ 2014 อาจจะมีการไปงานเลี้ยงบริษัท แล้วก็ไปโชว์รูมบ่อยครั้ง แต่ทั้งนี้ค่ะเมื่อมีการตรวจสอบก็พบว่ายังไม่มีชื่อเป็นกรรมการบริษัท ไม่มีรูปรับของ ไม่มีรูปนั่งทำงานไม่มีเมลของไบรท์ในเซิร์ฟเวอร์ของบริษัท
อืม ค่ะ
ก็หมายความว่าไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงนั่นเองค่ะ
ก็คือไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงแต่แค่มีคลิปวิดีโอว่าเขาสนิทกันเขาเคยรู้จักกันมาก่อน
ใช่ ก็คือเพจนี้สิ่งที่ต้องการจะสื่อเลยก็คือถึงแม้ว่าจะมีร่วมแบบเฟรมกันกับ CEO หรือใครก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้าไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงในเรื่องของการเงินของบริษัทอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่โดนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ทางเพจเนี่ยออกมาชี้แจง ก็อยากจะให้แบบว่าเข้าใจตรงกัน ไม่ใช่ว่าจะโยงอะไรกันแบบชื่อใบอะไรก็โยงกันไป
อืม ใช่ไม่ใช่ว่าเขาร่วมเฟรมกันแล้วหรือว่าเขามีการถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปกันน่ะก็ไม่ได้จำเป็นว่าเขาจะต้องมีเอี่ยวในคดีนี้
ใช่ มันต้องไปดูที่หลักฐานการเงินอีกทีว่ามีความเชื่อมโยงจริงๆหรือไม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เอามาฝากกันค่ะ
อืม